หนุ่ม กรรชัยย้อนวีรกรรมสองนางเอกฟาดกันสุดฤทธิ์ฟังแล้วถึงอึ้ง วีรกรรมสองนางเอกฟาดฟันกันสุดฤทธิ์ หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดัง เผยในรายการข่าวใส่ไข่หลังกรณีเกิดกระแสข่าวดราม่าดาราแย่งซีนเมาท์มอยกันว่าเรื่องแบบนี้มีในยุคทุกสมัย บางทีชุดนี้เตรียมไว้ให้คนนี้ พอเจ้าตัวมาใส่ชุดหายไปไหน หากย้อนกลับไปในยุคก่อน อย่างยุค เก้าสิบ ยิ่งกว่านี้ เรื่องไม่ได้เป็นแค่ยืนหาตำแหน่ง มีกระทั่งเข้าฉากละครด้วยกันในกองละครนางเอกสองคนคู่กัน จะมีไฟส่อง นางเอกอีกคนเดินไปบังไฟ เพื่อให้เงาขอบตัวเองไปฟาดนางเอกอีกคนหนึ่ง เพื่อให้หน้าดำกว่าตัวเอง เมื่อก่อนยิ่งกว่านี้เยอะ ยุคนี้เป็นอะไรที่ขี้เล็บมาก เมื่อก่อนมีอะไรที่ซ่อนไว้ใต้พรมเยอะมาก หนุ่ม กรรชัยกล่าว